ครบซอยไปเลย นะ พ่อค้าบางท่านเจ้าใหม่ๆไม่เคยได้ถวายเสียงและทุกปี ผมก็อยากให้พี่น้องมีกระมาพี่น้องชาวบ้านตอนปาก
ไส้นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับไส้ครับ
จะเข้าไปหาวัดหลวงพ่อหลิวทุกปี
สุดยอดครับผมไส้
ต้องมาสิ้นเดือนตุลาครับ และใครอยากได้มานะครับทอดวันนี้แล้วพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
ตูดเป็ดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นตูดใหญ่แล้วก็ตัดสาบออกหมดแล้ว
ตั้งจิตเลยกฐินพื้นฝนเลยเพราะว่าที่กรรมการ
ไม่มีสาบเป็ด
โอ้
เรา
ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ
นะฮะ
อยากให้พี่น้องได้ไว้
นี่ครับ
เพราะปีละครั้งถ้าไปที่วัดมันจะ200แต่นี้เป็นกฐินหลวงพ่อ เป๋าเอามาวางกล่องเลย เชื่อพี่ ไปมาให้พี่เขาใส่ซองวันนี้แล้ววันนี้ทอดวันนี้แล้วพอเดี๋ยวลูกศิษย์จะเอาไปให้หลวงพ่อเพราะว่า เขาหลวงพ่อเขาฝากผมมาพัน วัดเรา ซึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านสิงห์ชัยเป็ดพะโล้นะครับ
จะเลื่อนมานิดหนึ่ง กฐินวัดไร่ขิงพระรามหลวง
พิกัด
นะครับ
ตลาดวัดไร่ขิงนะครับเป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับ
ใครอยากได้รีบหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเขามีทอดพระป่าวันนี้ที่บางต้องเดินทาง
ครับ ตลาดเช้านะครับ
ไปวัดสี่แยกเจริญพร
นี่ครับก็ได้มาอัปเดตให้
เพราะเนี่ยรุ่นนี้
ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
ถ้าไปที่วัด200แน่นอน
เคยมาถ่ายไว้แล้วนะครับร้านนี้นะครับถ่ายไป
นะครับเพราะผมเป็นคนถวายเสียงผมจะรู้
เป็นปีแล้วนะครับ
นะครับ เรื่องถวายเสียงเนี่ยเรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ววัดหลวงพ่อหลิว
ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับ
นะครับ
อันนี้เป็นไส้เป็ดนะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อผมก็กลายเป็นลูกศิษย์ซะละหลายๆวัด ที่ผมได้ถวายเสียงทุกปี
เป็ดพะโล้ตัวละ
ท่านจะได้ไปเที่ยวนะครับโบสถ์นี้คือเป็นโบสถ์
360 380 แล้วก็400นะครับมี 3ราคานะครับ
เนื้อเงิน นะครับใช้งบประมาณประมาณหลายล้านเหมือนกัน
ครึ่งตัวก็ 180 190 200นะครับ
กว่าจะสำเร็จนี้ไป 70-80% แล้ว
เครื่องในตูดปีกขีดละ25นะโลละ 240
วัดแห่งนี้คือขาดเจ้าวาดมานาน
ไส้ขีดละ 35นะครับ
เป็นหนี้เจ้าของที่เขา
โลละ 320นะคอ
10 กว่าล้าน
25 30นะครับ
เลยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เลือดก้อนละ25 30เหมือนกันนะ
วัดหลวงพ่อหลิว มีลูกศิษย์มีรองเจ้าวาดหลวงพี่
ครับ ไส้ขีดละ35นะครับอันนี้ครับ
มาทำการแทน วัดสี่แยกเจริญพร เนี่ยผมบอกได้คำเดียว
นี่เป็นตูดนะครับ
ท่านหาไม่ได้
ตูดก็
ท่าน
ขีด25นะ
แถมท่านยังได้วัตถุมงคลที่สวยด้านนี้เลยครับใครอยากได้ วัตถุมงคลเพราะวันนี้ ทอดแล้วนะครับเนี่ยไว้ให้ลูกให้หลาน ค้าขาย
นี่ครับ
ผมไม่มีเวลาจริงๆวัดหลวงพ่อหลิวนี่จะได้วันเดียวเนี่ยอาทิตย์นี้
เป็น เครื่องในนะครับ เป็นพวกตับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปถวายหลวงพ่อแล้ว
ตับเลือด
ลูกศิษย์มาโดยตรงเลยนะครับลูกศิษย์ ทุกปีนะ
ใส่ครับ ใส่น่ากินมากนะฮะ
นะ ไปแล้วรับ
นี่ คอนี้น่ากินมากเลยนะฮะ
อันไหนตัวละ300 36หมดแล้วค่ะพี่ เพราะว่ามันใส่อันนี้38หมดเลยค่ะ แล้วก็มี400 400มีตัวเดียว
38กับ400นะฮะ
อันชิ้นละ100นะคะ
นะครับ
นี่ครับ นี่แบบเป็นกล่องนะฮะ กล่องนี้ มันเป็นตัวละครึ่งตัวครับ
นะครับ
ครึ่งตัวใหญ่นะฮะ
วันนี้ขนลุกขนพองเพราะเป็นวันทอดกฐินพระป่าของวัดศรีแยกเจริญพรพอดีผมติดภารกิจ
โอ้ 200 200นะฮะ กล่องนี้กล่องละ 200นะครับ
ไม่ได้ยินเสียงผมพ่อค้าคิดถึง ก็รู้สึกว่าจะสามนัดถามว่าผมไปไหน ก็ติดภารกิจนะครับลูกจบปริญญาสิ้นเดือนก็เลย
น้ำจิ้มนี่ก็เด็ดเหมือนกันนะครับร้านนี้นะฮะ
ไม่มีคนเลี้ยงหลานก็เลยลาท่าน นะเพราะวันนี้เขาทอดแล้ววัดศรีแยกเจริญพรว่าเดี๋ยวลูกศิษย์เอากลับวัดแล้ว ใครอยากจะได้หลวงพ่อหลิวนะ วันนี้เขาทอดกฐินนะเจ๊เนาะเนี่ย ไว้ลูกให้หลานเนี่ยการค้าการขาย จะได้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะพ่อค้าครับมีเวลาน้อย นะครับ วันหลวงพ่อหลิวนี่ถ้าไปที่วัดเองมันจะแพง แต่นี้ผมขอหลวงพ่อว่าทำให้ดีหน่อยเพราะกฐินปีเดียว ทำรุ่น200มาให้เลย นะครับขอรุ่น200ที่วัดมาให้ นะครับท่านทำบุญวันนี้เพราะเดี๋ยวไปทอดแล้ว นะครับเอาเนื้อสวยๆมาให้พี่น้องประชาชนเพราะปีละครั้งเราได้ทำบุญกฐินนี่หายาก ทุกวัดครับปีละครั้งเดียว นะครับปีละครั้งเดียวผมบอกได้คำเดียว นะครับ
ขายดีนะครับร้านนี้นะครับ
เพราะเดี๋ยวต้องไปส่งหลวงพี่แล้วผมไม่มีเวลาไงพอดีบอกพี่แซมทำอยู่
ลูกค้ารุมตลอดนะ
นะครับทอดวันนี้ไม่เป็นไรเราเอาไปร่วม ทีหลังเลย
จากที่เคยชิมมานะครับไม่เหมือนใครนะครับร้านนี้นะครับเป็นแบบ
เพราะว่าอย่าให้เสียศรัทธาที่ผมถวายเสียงทุกปีวัดหลวงพ่อหลิว
เนื้อที่แบบนุ่มนะครับเป็ดนะครับ
นะครับได้สร้างโบสถ์วัดศรีเจริญพรเอา
นุ่มอร่อยเลยนะ
ผู้ช่วยเจ้าวาดมาเป็นแทน องค์เดิม นะครับซึ่งมีบารมีมากหลวงพี่เทพ นะพอช้าเดี๋ยวเขาก็ไปถวายแล้ว
นี่นะเป็นกล่องแบบ 200นะฮะอันนี้
ก็เลยบอกพี่แซมใช้เวลานิดหนึ่งไม่เป็นไร ถึงว่าวันนี้จะทอดแล้วเดี๋ยวเรา พี่แซมไปอนุโมทนาบุญทีหลังของหลวงพี่เขาไว้มันในภาวะโควิด ทำไม่ทันจริงๆนะครับ นะครับเพราะว่ามีเหลือน้อย ผมก็เลยไม่อยากให้พี่แซมกลับวัดเพราะพี่น้องเคยได้กันทุกปีไง มันจะปีละรุ่นละรุ่น ผมก็เลยว่ารับปากหลวงพ่อมาแล้วของเราอยู่ด้านนี้กฐินเรายังไม่ถึงวัดไร่ขิงพระรามหลวงนะด้านนี้ นะครับต้องมาวันที่18พฤศจิกาแต่วันนี้สี่แยกเจริญพร สร้างโบสถ์เนื้อเงินไว้ให้พี่น้องได้เที่ยวกัน นะครับใครผ่านไปผ่านมาวันนี้ เขาเปิดประเทศแล้ว 4-5 ประเทศเข้าประเทศไทยวันนี้ อยากให้พี่น้องไปเที่ยวชมความงามของโบสถ์
อันนี้ไส้นะฮะ
เนื้อเงิน วัดสี่แยกเจริญพรปาก
ไส้นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับไส้ครับ
ที่จะเข้าไปหาวัดหลวงพ่อหลิว ได้ทอดกฐินกันทุกปี
สุดยอดครับผมไส้
ต้องมาสิ้นเดือนตุลา31ทุกปี นะครับวันนี้มีโอกาส บอกพี่แซมอย่าเพิ่งไปส่งวัด นะลูกศิษย์มาเองก็เลย อยากให้พี่น้องเขาเคย ร่วมอนุโมทนาบุญ ทุกปีผมก็อยากจะให้พี่น้องเอา ของดีไปฝากลูกหลาน เป็นมงคล นะครับเพราะว่าตัวลูกศิษย์เองนี่รวยได้เพราะหลวงพ่อหลิวจริง และก็หลายๆวัดที่เขาคล้อง อยู่เขาศรัทธา นะครับก็จึงมาฝากพ่อค้าพ่อค้าถามผมมาเรื่อยโทรมา ก็ผมก็อยู่ไกลกับพี่แซม วันนี้บอกว่าทอดกฐินแล้วผมก็อยาก จะให้พ่อค้า ได้ใส่ตะกร้าเป็นมงคลจริงๆนะเป็นมงคลแก่ท่าน
เลือดก้อนใหญ่ก็30อะไม้ก้อนเล็ก
เลือดมีก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะครับเลือดนะ
นะครับมันเป็นพลังที่ดี นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้อง รุ่นเขาบอกแล้วนะครับบางท่านอนุโมทนาบุญด้วยบอกไม่รับพระ นะครับบอกให้ไปให้ลูกหลานก็ไม่เอา บอกขอทำบุญกฐินปีละครั้ง เพราะไม่มีอะไรเลยบอกพี่แซมโทรไปหาหลวงพี่หน่อยเนาะวันนี้ขอหน่อย นะครับรุ่นพลิกชีวิตรวยทางใจ
ก็จะมา
นะครับ
ต้มมาตุ๋นเล่นหน้าร้านเลยนะฮะ
ก็ อยากให้พี่น้องได้ไว้
นี่ครับ
เพราะปีละครั้งถ้าไปที่วัดมันจะ200แต่นี้เป็นกฐินหลวงพ่อมาบอกว่าให้
อันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับ
มี 36
360นะ
ทางแถบนครปฐม
38 400
ครับ
ได้ไป
3ราคานะฮะ
อนุโมทนาบุญกันบ้างเนาะหลวงพี่เนาะ
นี่ครับ
นะเพราะว่าทางโบสถ์ทุกปีเนื้อเงิน
วันนี้ลงเป็ดเยอะเยอะไหมครับวันนี้
นะครับส่วนอีก 2 อาทิตย์ก็จะเป็น
อ๋ออันนี้ลงเที่ยวที่2 เดี๋ยวเที่ยวที่3 กำลังจะต้ม
วัดไร่ขิงพระรามหลวง นะครับ ด้านหน้าตู้ด้านหน้าก็จะเป็นของวัดไร่ขิงเรา
โอ้ อยู่ที่ขายกี่ตัวครับ
ผมจะเดินทางไปหาพ่อค้าไม่เกินอาทิตย์นี้
วันนี้เหรอคะวันนี้ประมาณ
ครับ
อาทิตย์ที่จะถึงอาทิตย์ที่
60
60ตัว
หรือไม่ก็
ใช่ค่ะ
โอ้
14แต่น่าจะเป็นอาทิตย์หน้า
ไม่ธรรมดานะ 60นะครับขายไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ
ซึ่งเป็นอาทิตย์สิ้นปีละ
10 ตัว
ทุกปี กฐินของวัดเราไม่เคยขาดหายจากพี่น้องประชาชนและก็พ่อค้าในทีมงาน นะครับ
แล้วก็เป็ดขึ้นนะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังเช้าอยู่ พี่น้องยังมีเวลาวันนี้กับข้าวปลาเสื้อผ้าพอของใช้ เสื้อผ้ามือสองอยากให้พี่น้องได้ไป เอาไปให้ลูกให้หลานแฝง ก่อนที่เขาจะไปทอดเนี่ยเขาทอดวันนี้ไม่เกิน10
ควันขึ้นเลยครับผม
โมง 11 โมง นะครับก็เลยบอกพี่แซมอย่าเอากลับเลยหลวงพ่อเขาฝากมาแล้ว
อันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้
น้ำตาลมะพร้าวครับผม
โอ้
ด้านนี้เลยนะครับ
ใช้น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาล
ใครอยาก
นะ
มะพร้าวจากบ้านแพ้วครับผม
ได้หลวงพ่อหลิว
ครับ
จะไม่
ไว้ให้ลูกให้หลานนะ
ที่แหล่งที่เอานี่จะไม่ผสมน้ำตาลทราย
ครับ
ไม่ผสมน้ำตาลทรายนะ
ใช่ครับผม
โอ้
ดูจากสีได้ครับแล้วดูความละเอียดได้
ครับ
มันจะไม่เหมือนผสมน้ำตาลทราย
โอ้ ใช้น้ำใช้
นี่ต้องนี่ไปเอาจากบ้านแพ้วมาเลยครับ
ครับใช้น้ำตาลมะพร้าวนะฮะ
ใช่น้ำตาลมะพร้าว จากเจ้าประจำที่เราดูแล้วเขาคุณภาพเขาโอเคอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็จะเอามาเพราะว่ามันเวลาต้มเรื่องรสชาติของน้ำพะโล้มันโอเคกว่า
เพราะว่าไปที่วัดดอกบอนผมบอกว่า
ครับโอเค แล้วก็ทำให้เนื้อเป็ดนี้นุ่มด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็
ครับ
ประหยัดหน่อยถึงมันจะแพง
จับผิวสีน้ำตาลมะพร้าวที่เข้มมาจับผิ
เขาตั้งใจทอด
ครับ
วเป็ดแล้วสวยแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อม
กฐินนะ เนื้อเงินมันจะได้สำเร็จสักทีตอนนี้
จะกลมกล่อมกว่าที่พวกน้ำตาลมะพร้าวที่ผสมน้ำตาลทราย
เหลืออยู่6 ล้านนะ ได้ที่มาอีกประมาณ6
ครับ
ไร่นะครับวัดไร่แสงทอง
ไปไหว้เหรอ
อืม
ได้โดน
ปรุงเลยนะครับ
ผลักดัน
ที่นี่เลย
ให้มาเป็นเจ้าวาด
จะต้มมสอง
ครับต้มมสองแล้วนะ
ที่วัด สี่แยก
โอ้
ไอ้ตมสามไปมสอง
เจริญพร นะครับ
อ๋อครับ
วันนี้ผมเลยมีอานิสงส์ที่ซึ่งวันนี้จะทอดกฐินแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้มมาแล้วสามหม้อ โอ้
นะครับ
เพราะมาต้มที่นี่อะมาตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว
พี่น้องอยากได้หลวงพ่อหลิว
ครับ
นะครับเดินมาที่หน้ากองบริการ
โอ้มาแต่ตีหนึ่งเลยนะ
อ่ะไป
ต้มสดที่ตลาดตลอดครับ
ประชาสัมพันธ์แต่เช้าเลย
ครับต้มสดเลยนะ
ไม่ต้องกลัวว่า
นี่ลงเลยนะลงใหม่นะ
วันนี้กับข้าวเราจะหมดเร็ว วันนี้ร้านเก่า ร้านใหม่ร้านน้อยร้านย่อย
ใช้เป็ดชมใช้เป็ด
นะพี่น้อง เยอะ
เป็ดพันธุ์เชอรี่ครับผม
เป็นสเต็ป
เป็ดเชอรี่นะฮะโอ
ผลหมากรากไม้
้
นะครับ ใครอยากได้เชิญกองโดยการนะครับไปที่บอกปีต้องทอดกฐินปีต้องทอดกฐิน
ก็ต้มไปแล้วก็ ไม่มีสาบเลยนะครับร้านนี้นะ
และจะได้บุญ
ก็ก่อนจะลงเสร็จมันต้องล้างก่อน
ใหญ่
ครับ
คอยล้างเอามันตรงนี้ออกก่อน
ก็มาด้านนี้เลย
โอ้มาก่อนนะฮะ
ใช่ต้องล้างให้เรียบร้อยก่อน
ฝากเพื่อนกันเลย
ครับ
ถึงจะนี่ได้
ฝากลูกฝากหลานดีจริงๆนะ ก็ต้องเป็นมงคล
ดูไซส์ได้ครับไซส์จะไซส์ใหญ่
อืม
ตกน้ำไม่ไหล
อันนี้มันประมาณกี่โลครับพี่
มีเนี่ยบารมี
โลแหละ
ตกตัวมา 3 โล
เหมือนหลวง
3
ได้นะ
พ่อเรานี่แหละ
โลเนาะ
ตัวได้อยู่ใจดูได้
นะครับเพราะอยู่ในเขต
ครับ
ตัวก็2 โลครึ่งแน่ๆแหละ
นครปฐมนี่
ครับ
นะครับ ระดับพระเกจิเยอะแล้วก็ระดับ
ใส่ไว้ถุงเดียวกันก็ได้ ใส่ไว้ถุงเดียวกันเลยนะ
ศักดิ์สิทธิ์นะเยอะนะเพราะนั้นพี่น้องได้ยินประชาสัมพันธ์ ก็มีอยู่หน้าประตูนู้นด้วยนะที่อสมเราแจกอยู่มันต้องอย่างนั้นแหละ นะครับขอบคุณเจ๊หมวยอันนี้ก็เป็นวันนี้ใครอยากได้ และใครอยากได้มานะครับพอทอดวันนี้แล้ววัดสี่แยกเจริญพรอยากได้หลวงพ่อหลิว ไว้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็มา ด้านนี้ก็เลย นะมาด้านนี้เลย บอกได้คำเดียว นะครับปีจะทำมารุ่นเดียวรุ่นเดียว นะครับเพื่อกฐินโดยตรง
นี่นะ
นะฉะนั้น พี่น้องมีสองทางถ้าเข้าทางทางใหญ่ทางด้านนู้นก็ มีเจ้าหน้าที่อสมช่วยกันนะอยากได้ทางด้านนู้นด้วยนะครับผมประชาสัมพันธ์
ต้มในครั้งละกี่ตัวครับพี่
พี่น้องได้ยินเสียงก็เอาที่อสมทางด้านนู้น
ก็ ถ้าเป็นเป็ดเปล่าๆจริงๆแบบไม่ต้องมีชิ้นส่วนอย่างอื่น
จะได้ไม่ต้องมาหาผม อนุโมทนา
ครับ
นะก็ประมาณสัก30
บุญใส่ซองแล้วก็รับ
30 นาที
ใช่แต่ว่า
วัตถุมงคลกับ
30 ตัวได้ 30 ตัว
ก็ครั้งละ30 ตัว
ตัว คนหลายคนก็
ใช่แต่ถ้าหากมีชิ้นส่วนอื่นด้วยพวกคอเพราะช่างเอ้ยต้องต้มรวมไง
ยังมีลูกสาวมาช่วยได้ทางอยู่กับเจ๊หมวย
ครับ
พวกคอพวกอะไรก็ได้ประมาณสัก 25ตัว
มันก็จะ
โอ
พี่น้องก็จะได้ไม่ต้องมาทางด้านนี้
้ ครับผม
แต่ใครมาทางด้านนี้ก็ นะครับ อยากได้
ผัดบ้างไม่ได้เดี๋ยวเป็ดเละพี่
วัตถุมงคลนะ
ใช่
ครับ
ล้ำค่า
แน่น
แต่จิตใจเรา
โอ้ ขาดมากไม่ได้นะเป็ดเลนะฮะ
แล้วเราได้บุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่
ยิ่งถ้าเทศกาลนะต้มเยอะไม่ได้เลย
อยากได้
ครับ
หลวงพ่อหลิว
ต้องสวยหน่อย
โอ้
ถ้าอย่างเงี้ยมีต้มเป็ดแล้วก็ต้มอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยก็คือตูด
ครับ
อย่างเงี้ยคือตูดเป็ด
นะ มาด้านนี้นะครับใครอยากได้หลวงพ่อ
อ๋อนี่อันนี้ตูดนะครับ
ใช่ตูดเป็ด
หลิวทอดวันนี้แล้วพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
ตูดเป็ดเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นตูดใหญ่แล้วก็ตัดสาบออกหมดแล้ว
ตั้งจิตเลยตั้งจิตอุทิศผลเลยเพราะว่าที่กรรมการ
ไม่มีสาบเป็ด
โอ้
เรา
ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยจะเห็นแล้วจะตัดแต่ไม่มีสาบเป็ด
ไปถวายหลวงพึ่ง
ครับ อันนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นะครับเจ้าวาดหลวงเทพ
ไม่มีสาบ
สะอาดของบริษัท
นะครับจะไปถวายเจ้าวาดเขาว่าปีนี้กระทันหันดีว่าวัดไร่ขิงเราเลื่อนไปวันที่18พฤศจิกายนผมยังมีเวลา
ครับ โอ้ อันนี้เป็นเครื่องนะฮะ
ให้สำหรับวัดเราเป็นวัดหลัก
เครื่องยาจีนนะครับ
ชิ้นส่วนด้วยไงเราต้องห่อ
แต่วัดรองนี่คือ
ครับ
ยังไงก็อยู่ใน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพทางนั้น
ประมาณชั่วโมงนึงอะ
ส่วนลูกพะโล้เนี่ยจะเป็นสูตรของทางร้าน
นครปฐมเนี่ย 6 จังหวัด
สูตรทางร้านเองนะ
ใช่ครับผม
เพราะท่านหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะภาค
ครับ เพราะถ้าเราไม่ใส่ไอ้พวกนี้มัน
14ก็อยู่ในการดูแลของหลวง
มันจะไม่
ตัว
พ่อท่านนี่แหละ
หอม
ครับ
วัดพี่เมืองน้อง
มันเป็นพวกสมุนไพรจีนที่หลายๆอย่างปนกันแต่ว่าแม่เขา
นะครับ ดังนั้น
blend ไว้เป็น
โอ้โห
อย่า
สูตรของตัวเองไว้
เพราะว่าทอด
ครับ
นะ
วันนี้แล้วกฐิน นะลูกศิษย์มาเอง
นี่ครับปิดไว้ก่อน
จะไม่ใช่แบบว่าทั่วๆไปที่แบบว่ามีแค่ซ่าอย่างพวกโป๊ยกั๊กพวกอะไรพวกนี้คือเรามีพวกนี้เหมือนกันแต่ว่าจะมีจุดอย่างอื่นปนด้วย
นะครับ ผมก็เหมือนลูกศิษย์แล้วทุกปีเลย
ครับ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นวิ่งมันวิ่งเมนะ
มันสามารถลดกลิ่นสาบอะไรได้เนอะ
ก็มันต้องใส่เพื่อดับกลิ่นสาบอยู่แล้ว
มงคลจริงๆนะ วิ่งแล้วใส่แขวน
ครับทางสาบ
แต่ว่าจะมีอันอื่นด้วยเพื่อให้มัน
กลัวเลย หลวงพ่อหลิวเนี่ยเรื่องการมงคลนะเรื่องพวก
หอมละมุนให้มันอบอวลเวลากินเข้าไป
ครับ
ค้าขาย
ครับ
เรารู้สึกว่าแตกต่างกับเจ้าอื่นเลย
พวกวิ่งรถพวกเดินทางพวก
ครับ ไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับพี่
เรียกว่าพูด
ใช่ครับผม
อะไรมันดีไปหมดนะครับเพราะผมเห็น
อยู่นี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
หลายท่านที่เป็นลูกศิษย์รวยเพราะ
อ่า เป็ดเป็ดหม้อแรกขึ้นประมาณช่วงตี
เต่าหลวงพ่อหลิวองค์
5:30 ถึงหกโมง
ตีห้าครึ่ง 6 โมง
ใหญ่ๆที่ว่า
แล้วก็หม้อสองเนี่ยประมาณสักก่อน8 โมง
ถวายกับพุทธ
แสดงว่าคนมาซื้อได้ประมาณ6 โมงเช้า
ใช่หกโมงเช้า
มีแต่ ทรงไทย
อ่า
หกโมงเช้านี่มาได้เลยครับผม
ทางนั้นเลยแต่ละคนละคนที่เป็น
ครับจนถึง
ธรรมดาตลาดของตลาดไร่ขิงเช้าเนี่ยคนเดินเดินเดินกันเร็วอยู่แล้ว
ลูกศิษย์ นี่ผมเห็นกระตาผมเองที่ผมศึกษามาเนาะ
เดินเร็วอยู่แล้วนะ
ใช่ครับผม
ครับ
ถ้าใครมาไหว้
ถึง
เพราะฉะนั้น
หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยข้ามมาฝั่งนี้
อยากให้วิ่งเมนี่แห
เข้า
ได้เลยไม่ผิดหวัง
ละไปแล้วดี
มาได้เลย
เพราะว่าของค่อนข้างเยอะ
จริงๆเลย เรื่อง
ครับ
นอกจากเป็ดแล้วอย่างอื่นเนี่ยของชาวสวนของแถวไร่ขิงเนี่ยก็มีเยอะ
มงคลที่ว่าจะวิ่งรถดีอะไรดีค้าขายดีเนี่ย เพราะเอียสาย
ครับ
ครับผม
เมตตา นะครับเต่าหลวงพ่อหลิวเนี่ย
เพราะว่าอยู่นี่ไม่แค่วันเดียว
นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้วันนี้
วันอาทิตย์เช้าวันเดียวที่นี่
ครับ
เป็นวันทอด
อืม
ถ้าเป็นวันอื่นวันอื่นอย่างเงี้ยอย่าง
กฐิน ของวัดสี่แยกเจริญพรแล้ว
ก็จะขายวันเสาร์อย่างของผมวันเสาร์วันอาทิตย์ดัด
มันมีเวลาน้อยผมก็เพิ่งกลับมา
ครับ อ๋อพี่วันเสาร์วัด
ครับผม
นะครับทำงาน
เทียนดัด
ใช่ครับผม
นะครับผมก็อยากให้พี่น้อง
อืม อันนี้ก็ขายประมาณ6 โมงถึง10
ได้ไป
โมงได้ไหมที่นี่
นะ
ประมาณครับ10 โมงก็น่าจะก็จะหมดแล้วคน
ได้ทำกฐินแล้วก็ได้
หมดแล้ว
ก็จะตลาดจะวายแล้ว
วัตถุมงคล
ครับ
ครับผม
ไปบูชาโดยเฉพาะหลวงพ่อหลิว
ตลาดตะวายแล้วนะฮะ
แต่9 โมงก็ยังมา
ท่านจะได้ไม่
ยัง
ได้นะ
ต้องมา
มาได้
เก้าโมงใช่ครับ
ที่วัด
ครับ
ผม
นะครับ
ครับ
เพราะ
แต่ถ้ามา 10 โมงก็ยังว่าเนาะบางที
วันนี้เริ่มเปิดประเทศให้นัก
ครับผม
อาจจะขายหมดแล้วนะ
ท่องเที่ยว 4-5 ประเทศ
ไม่เหมือนเดิมนะครับ
เดินทางเพื่อรักษาเศรษฐกิจ
แล้ววันเดินล่ะฮะ
วันอื่นถ้าเป็นเจ้าประจำอย่าง
ให้มัน ดีขึ้น
ถ้าเป็นสาขาประจำก็คือเจริญกรุง 85
พ่อค้าแม่ขายจะได้ลืมตาอ้าปาก
เจริญกรุง 85
ใช่ครับผม
โอ้
ได้สักที
ที่เยื้องๆกับเอเชียทีค
นะ
ครับ
ก็จะมีทุกวัน
มีทุกวันเลย
ร้าน
ใช่ครับผมอันนั้นเป็น
นะฮะ
โชหงโชหวยจะได้เปิด
สาขาเจริญกรุง 85 ส่วนของถ้าเป็น
อืม
ทำมาหากิน
สาขาที่ตลาดไร่ขิงเนี่ยก็จะมี
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
วันศุกร์ ที่ตลาดฝั่งนู้นวัดไร่ขิง
เป็นโอกาส
อ่ามีฝั่งด้วย
ใช่วันศุกร์แล้
โอ้
ที่วัดสี่แยกเจริญพรวันนี้ทอดกฐิน
วก็วันเสาร์ วัดเทียนดัด
วัฒนัด
แล้วก็วันอาทิตย์เช้าที่นี่
พ่อค้าแม่ขายท่านได้ยิน
ครับ
ครับผม
ประชาสัมพันธ์
อ๋อ
นะครับฝากกันเดินมาอย่าโทร
ตอนเช้ามานี่เลยนะฮะ
ครับผม
มา
มาให้ผมเดินไปให้
ใครอยากทานเป็ดก็มากันได้
ส่วนตู้ด้านหน้าก็จะเป็นวัดไร่ขิงพระรามหลวง ของเรา แล้วก็วัดสี่แยกเจริญพร วัดลานไทรนะครับ วัดของหลวงพ่ออีกวัดหนึ่งนะแต่ใครอยากได้หลวงพ่อหลิวมาด้านนี้เลย
พอเลยดีคะ พอละ 25 3 พอ 70ค่ะข้างในพอละ 30
ที่มีลูกหลานกำลังเติบโต นะครับ ใส่แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นมงคล
อย่างนี้ขายไงคะ
เพราะว่าหลวงพ่อหลิวเนี่ยไป
190
จัดสร้างไว้เยอะเลย นะครับเต่าหลวงพ่อหลิวนี่
ในกล่อง200ค่ะตัวใหญ่ค่ะ
นะครับ เพราะวันนี้ทอดแล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องได้ทำกฐินแล้วได้วัตถุมงคล เนี่ยตรงกับวันนี้ด้วยเนี่ย นะครับ ก็เลยบอกขออนุญาตหลวงพ่อเดี๋ยวเราไปถวายที่หลัง นะครับมันติดมาแล้วอ่ะ ติดมาแล้วอย่าให้หลวงพ่อเสียความรู้สึกเราช่วยกันอนุโมทนาบุญให้วัดนี้หมดหนี้หมดสิน ซึ่ง เจ้าวาดองค์เก่าไม่อยู่ ต้องใช้ รักษาการ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไร่แตงทองมาเป็น รักษาการเจ้าวาดแทนแล้ว นะครับทิ้งหนี้ไว้10 กว่าล้านนะครับ หลวงพี่เทพก็เลยต้องมา เป็นเจ้าวาดวัดสี่แยกเจริญพร นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องอยากได้ให้ลูกให้หลานจบด้านนี้วันนี้ทอดกฐิน มหากุศลนั้นยิ่งใหญ่ของวัดสี่แยกเจริญพรทุกปี31 ตุลาทุกปี ปีนี้มันได้อาทิตย์เดียว เพราะฉะนั้นผมมีความเมตตามีความกรุณาผมไม่อยาก ส่วนด้านหน้านี่วัดไร่ขิง
พอเท่าไหร่อ่ะไป50เหรอ
ร่ำรวยร่ำรวย ของวัดไร่ขิงอันนี้ วัด ว่า
380ค่ะค่านี้36กลับไหมคะ
ใครอยากได้ นะครับขออนุโมทนาบุญคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอา
มี 36 38 400
เอาไว้นะครับไปที่วัดนี้200แน่นอน พี่น้องเคยไปนะองค์เล็กนิดเดียว150เพราะผมไปเช่าที่วัดมาให้ลูกให้หลาน เมื่อก่อนไม่รู้จักพี่แซม นะไปช่วย ตอนเลี้ยงวันเกิดหลวงพ่อนี่จะพันโต๊ะเลี้ยงฟรีเพราะไปเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟ นะครับมานะคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณตาที่มีลูกหลาน นะครับกำลัง เจริญรุ่งเรืองกำลังที่จะต้องแฝงพระ แฝงของเป็นมงคล วันนี้เป็นมงคลแน่นอนเพราะว่าวัดสี่แยกเจริญพรจะทอดกฐินวันนี้แล้ว พอดีซองมันเหลือมา ผมไม่อยู่ด้วยไม่มีคนประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเล่าเรื่อง ให้พี่น้องได้รับทราบถ้าอยู่ทางซอยนู้นซอยใหญ่ก็จะมีอสมเรา ตั้งอยู่ยังไงวันนี้พี่บังไม่ต้องไปขายพวงมาลัยทิ้งแม่ไว้ ทิ้งลูกสาวไว้มาช่วยเจ๊หมวย เพื่อ
25ค่ะ 3ข้อ 70 ค่ะ
จะได้ไม่กลับเปล่า อย่างน้อยมี ซองไปถวายหลวงพี่ นะครับถือว่าสุดๆแล้ว นะครับวันนี้ มีเวลาไม่มากนะครับใครอยากได้ นะครับก็มาที่กองอำนวยการ นะจนฝ่าซองหมด
อันนี้ของลุงด้วย
ผมก็ถ้าอยากได้หลวงพ่อหลิวทางด้านนี้อันนี้วัดหลวงวัดไร่ขิง วันนี้ทอดวันนี้ ใครอยากได้ หลวงพ่อหลิว นะครับเชิญเลยนะครับในซองจะหมดแล้วครับเพราะว่าผมบอกไม่เอากลับวัดพอดีผมมาพอดี นะครับผมมาพอดีผมอยาก
ขอสองอัน
ให้ ถวายเสียง ให้เป็นมงคลกับผมหน่อยไหนๆเขาตั้งใจมาแล้วหลวงพี่ตั้งใจ
ข้างใน 30ค่ะ
ให้ผมมาประชาสัมพันธ์ทุกปี ก็ไม่อยากให้
ด้านนอก25ข้างใน30นะ
เอาซองเปล่ากลับไป
30ก็จะคอใหญ่หน่อยนะ
ที่ว่าวัตถุมงคลมาให้พี่น้องแล้ว
ใส่รวมไปก็ได้
กลับวัดเฉยๆไหนๆหลวงพี่ก็มอบมาให้แล้ว นะ
พาเต็มหน้าร้านเลยนะ
ปีนี้คัดมาให้สวยๆเลย
พาเต็มหน้าร้านเลย
นะครับเพราะจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ว่าทอดกฐิน ของวัดสี่แยกเจริญพรลูกศิษย์ของวัดหลวงพ่อหลิว นะครับวันนี้จบเลยนะพี่วันนี้ทอดแล้ว
25ค่ะพี่
ทอดวันนี้แล้ว นะเพราะฉะนั้น น้องสาวน้องชายคุณนายผู้หญิงนะคุณพี่ซ้อเฮีย นะผู้มีลูกหลาน ชอบ
เป็ด 38ใช่ไหม
ไปเที่ยวลอดเต่า
38 กับ60
หลวงพ่อหลิว
44
นะลอดท้องเต่า
44 60
วันนี้หลวงพ่อหลิวคานมาหาท่าน ยันที่กองอำนวยการประชาสัมพันธ์ของตลาดนัดเรา จะได้เป็นมงคลปีละครั้ง ทอดกฐินไม่เสียหลายปีหนึ่งเราทำครั้งเดียวทุกวัด จะต้องมีเจ้าภาพ
ซื้อไป
เรา
ละเยอะเลยนะเนี่ย
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
<laughs> เอาครับผม
ทอดกฐินปีละครั้งไม่เสียหายจะได้เป็นมงคลทั้งปีจะได้ดีตลอดทั้งปี และก็ดีตลอดไป นะครับเพราะฉะนั้นผมอนุโมทนาบุญผมตั้งจิตอุทิศผลไปให้พี่น้องแล้ว แล้วก็กราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าท่าเจ้าทุ่งเจ้าป่าเจ้าเขา หลวงพ่อวัดไร่ขิง จงช่วยปัดเป่าคุ้มครอง พี่น้องที่ช่วยทอดกฐินของวัดศรีแยกเจริญพรวันนี้ กลับไปขอให้ร่ำขอให้รวย
ตัวหนึ่ง มีอะไรด้วยไปเปลี่ยนใส่ถุงใหญ่ไปเลย มีเลือดมีข้างในด้วยหลายอย่าง
ขอให้รวยนะพี่ เพราะว่าท่านมีความเมตตาอยู่แล้วถ้า ผมไม่ถวายเสียงหน่อยมันยังไงมันนอนไม่หลับ แต่เห็นพวกอสมแล้วตาสว่าง แล้วได้สองวัดด้วยวัดที่วัดน้อง
เต็มเลยนะ
วัดบางไทรอีกหนึ่งวัด ส่วนพี่น้องคนนี้ผมทอดกฐินถวายเสียง วัดศรีแยกเจริญพรลูกศิษย์หลวงพ่อหลิวมีวัตถุมงคลหลวงพ่อหลิว
อันนี้มีเครื่องใน2 ขีดด้วยนะคะ
ให้พี่น้อง ติดไม้ติดมือไปฝากลูกฝากหลานจริงๆมันเป็นมงคลเนี่ย เพราะหลวงพี่แกทำแต่ปีละรุ่นพลิกชีวิตรวยทันใจ นะครับ เนี่ยลูกหลานใส่สวยมากพี่น้องอย่าเอามือจับนะ ถ้าไปเลี่ยมให้เขาเลี่ยมใส่กรอบเลยถ้าจับแล้วมันจะดำนะครับถ้าเราเลี่ยมแล้วมันจะไม่ดำอธิษฐานจิตเลยนะครับเพราะวันนี้ถวายแล้ว เราร่วมถวายกฐินไปกฐินกันเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางวัด นะครับเพราะนั้นผมอยากให้พี่น้องได้ ไป หมดแล้วคือหมดเลย เดี๋ยวพี่บังมาหาผมหน่อยนะพี่บัง นะพี่บัง
ไม่เศษ10 20
อยู่กับเจ๊หมวยป่ะเดี๋ยวเดินมาหาผมนิดนึงนะ มาครับพี่สาวพี่ชายใครที่ไม่รอด ท้องเต่าแล้ววันนี้ไม่ต้องท้องเต่า วันนี้มาเอาวัตถุมงคลไปแล้ววันนี้เราร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินแล้ววันนี้ บอกหลวงพี่ให้รอขึ้นตลาดนัดเราหน่อยทุกปี คือหมดแล้ว
เครื่องในกับคอนี่ขายดีเหมือนกันนะ
ลูกศิษย์ก็ต้องวิ่งรถเอาไป
ส่วนมากที่เนี่ยขายดีทุกอย่างเลยนะ
ร่วมถวายกฐินแล้ว
ครับ <laughs>
คนนิยมกินทุกอย่างเลย
นะครับ
ครับคนนิยมกินทุกอย่างเลยนะ
นะ มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ผม
เลือดก้อนหนึ่ง
ให้โอกาสแล้วบอกหลวงพ่อไว้เอาของดีมาแล้วก็ไม่อยากเอากลับวัด นะครับเอาของดีมาให้พี่น้องไปค้าขายกัน เอาไปคล้องเป็นมงคลเพราะว่า พ่อค้าบางท่านเจ้าใหม่ๆไม่เคยได้เพราะว่าบางทีมาเพิ่งมาไม่เคยอยู่เป็นปีกี่ปี
103 50 108 108 กับ60 240
เพราะเจ้าเก่าๆก็จะได้ทุกรุ่นนะ ทุกปีมีทอดกฐินเนื้อเงิน พี่น้องเอาไปทัวร์ไปดูด้วย อาจจะเป็นมงคลถูกหวยรวยเบอร์โอนเข้าธนาคารของวัดได้ นะครับมี3ธนาคารมีธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส
เลือดนะครับวันนี้
นะครับวันนี้เป็นวันทอดกฐินด้วย
เดี๋ยวแยกใหม่
ก็เลยบอกหลวงพี่นะเอาผมมาไปมอบค้าหน่อย
รอแยกน้ำไปใหม่
ไหนๆที่หลวงพี่ตั้งใจมาให้ผมถวายเสียงและทุกปี ผมก็อยากให้พี่น้องมิงกระบาพี่น้องชาวบ้าน นะครับ ได้ไปให้ลูกหลานเนื้อทอง นะครับเนื้อกระทองรูปบวก สวยงามมากๆไม่อยากให้มันพ้นผ่านไปของดีๆท่านไปเอาที่วัดก็200นะครับแต่นี่ท่านทำบุญกฐินร่วมเป็นเจ้าภาพวันนี้แล้วที่จะทอด ไม่รู้เวลาเท่าไหร่ผมไม่ได้ดูหน้าซองเหมือนกัน บอกหลวงพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะช่วย ไหนๆวันนี้ผมมาแล้ว ไม่อยากให้กลับวัดไปซองเปล่า นะครับ ก็ นะครับ เพราะวันนี้มีโรงพยาบาลสามพรานของเราร่วมวัดลางไทรก็อย่าไปเดินบอก พี่น้องพ่อค้าด้วย นะครับเพราะผมทุกเที่ยวแล้วเรื่องถวายเสียงเนี่ย นะครับอยู่ที่ตลาดนัดพี่น้องพ่อค้าคิดถึง นะครับ แล้วผมก็ใช้ บริการโรงพยาบาลสามพรานด้วยอาจจะไม่รู้จักผมเลยพวกหมอ นะครับ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
พอใช้บริการแล้วโควิดติดทั้งบ้านเลย
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
แต่เรื่องการเรื่องอะไรนี่ต้อง ผมช่วยโรงพยาบาลเต็มที่